โอเคก็ดู วันนี้จะมาสอน ว่าแต่งไม่ได้ดูคลิป เพราะอะไร เพราะ ไม่รู้ ไม่อยากทำคลิป YouTube ให้ไม่ให้ตังค์กูเลย โอเค เฮ้ยก็มาสอนว่า วิธีการเล่น วิธีการโหลด เนี่ย สี F เนี่ยที่วงกลมอยู่เนี่ย คือมันเนี่ย โหลดยังไงมันโหลดจาก F F ไหน ให้ดูกันเข้าไปที่ ตรงนี้แล้วก็ เนี่ยได้เห็นระดับหนึ่งตรงนี้ไหม นะ ตรงนี้เราก็ไปดูที่คอมเมนต์ นะ แต่การน้อยเยอะ น้อย ก็เรียกจะมันแล้วกัน อืม แต่ก็ยังไรทำไมวะ แต่ จะซื้อเซ็นเซอร์ไว้ก่อน อ่า โอเค นี่ก็มาสอนอย่างนี้แหละ บ๊ายบาย โอเคเล่น นี่อะไรกันนะ โอเค นี่ก็มาเล่นหนอนตู้ผี อะไร ไอ้ยูทูบเบอร์เขาอ่านกันอย่างนี้ยูทูบเบอร์ที่แบบ ดังๆนะส่งกันซาเขายังทำเลยแต่ตอนนี้ไม่รู้นะมันอยู่ไหนเว้ย ต้องหาเตอ ต้องหาดูบ้างที่ ที่ทุกคนเห็นตรงนี้ไหม ต้องโลเว้ย ทุกคนเห็นกล่องบ่มตรงนี้ไหม นั่นแหละกด กดมัน คือแต่ผีตัวเนี้ยมันแบบ ก็คือ มันจะเดือดสามากๆ ตัวตัวโคนบาตัวโคตรยาว ตัวก็แน่นอนมาเลยกันนี้ เพิ่งดับแรก บอกให้เพื่อนตายหาแล้วก็พัฒนา ที่ถ้าคนตัวใหญ่เขาก็ อัปเกรดลูกดิฟเป็นคนสวยแล้วก็ตลอดอัปเกรด วูดเต็มพื้นที่ ตัวใหญ่ก็เป็นเปิด เพราะมันเอาไว้ชนะไง ไม่ชนะก็บ้าแล้ว มันต้องชนะดิ ทำไมก็ต้องอัพสูงๆด้วยนะ หรือว่า เดี๋ยวเดี๋ยวอยากเถื่อนแต่ศัตรูเด็กกาไปกัดแต่บิวเทียบไปอีก โอเคไหม อย่างนั่งตีตัวเพื่อน คือพวกนี้มันเป็นบทเว้ย ไอ้ใครที่เคยเล่นเกมนะ ก็จะรู้เลยพวกนี้แม่งเป็นบท กินน้ำอะไรขนาดเนี้ย โอเค ซึ่ง ทุกคนเห็นตรงนี้ไหมเนี่ย อัปเกรดมาด้วย คือถ้าไม่อัปเกรดก็ได้เบี้ยไปอีกหนึ่งคนหนึ่ง คือต้องรีบอัปเกรดค่ะคือถ้าไม่อัปเกรดคือ ต้องได้ไปเยี่ยมไปอีกเนี่ย ก็ต้องมีคนไปเยี่ยมไปอินบ้างนะห้าคนสิบคน ต้องมีบ้างนะ ไม่ได้ว่าไม่ไปเยี่ยมหมดเลย ไม่ได้ว่าไม่ได้ไปเยี่ยมหมดเลยนะ คือต้องเยี่ยมไป เยี่ยมไปเลย มันอย่าเยี่ยมแล้วก็ไปตายค่ะ เพราะ ไม่รับไม่รับไม่รับปุ๊บตายหาเยี่ยมพี่ โอเคไปตังครบหนึ่งร้อยแล้ว ห้ามนะเว้ยห้ามนะเว้ยเฮ้ย พี่พี่ เฮ้ยจะไปเลยเลยเด้อ ไปเดี๋ยวนี้เลย ไม่ไปไม่ได้แค่นี้ เฮ้ย นี่มันจะไม่ไปจริงใช่ไหมเนี่ย ผีตัวนี้ ไม่ไปจะไม่ได้ไม่ไปจะไม่ไปใช่ไหม ไม่ไปก็ต้องเลือดออกตายอย่างเนี้ย ไปได้เพิ่งเข้ามาทำเพื่อนกู โอเคเราเกิดตรงนี้ ถ้าคนดูได้เสียงนี่ก็ ต้องต้องต้องเลย เก็บคือไม่ได้เก็บของก็ตัง อยากทำยูทูบเบอร์แค่นั้น อยากทำยูทูบเบอร์ กูนี้ก็เกิดขึ้นจากยูทูบเบอร์ทุกคน ก็คือสิบแปดบวก อะไร คือบางคลิปก็ได้เขียนไว้ว่าสิบแปดบวกสิบเก้าบวก ไม่ได้ตัวแกสิบแปดบวกเราไม่มีเก้าบวก นั่นไม่คิดว่าสิบเก้าบวกมันเป็นจริง ไม่มีมันมีได้ไงล่ะ มันมีได้ไงมันมีได้ไงมันมีได้ไง มันมีได้ไงคือผีเนี่ยคือแบบแบบถูกยิงปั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 ง ไปข้างนอกด้วย แน่นอนพอมันไปไปปุ๊บ มันก็จะหนี โคตรกวน นั่นไง มันมาอีกแล้ว พี่ตัวนี้ โอเครับประตูถูไปเลย นี่เลยนะพี่มึงไปอยู่นี่เลย เฮ้ยจะไปไหมเนี่ย จะไปไหมเนี่ยเฮ้ยจะไปไหมจะไปไหมพี่ ไปอยู่นี่เลย จะไปไหมไปไปพี่ไปไปไป โอเคตายอ่ะ แต่มันไปแล้วล่ะ ถ้าไปตกกูแบกเลยปะ โอเค เพิ่งมาแล้วกันนะพี่ นี่เดี๋ยวมันมาอีก โอเคคนดู ตืด สากนี้เป็นภาพ วาด สากนี้เป็นภาพวาด โอเคไม่โซนแล้ว กูไม่มีศัตรูแล้วมันทำอะไรล่ะ มันเบียบเอง กูไม่มีศัตรูแล้ว กูไม่ได้ไปทำอะไรเลย พี่ โอเคออกจากเกมนี้แล้วก็